ครับกลับมาพบกับ Catch5 ทีนะครับวันนี้ผมก็ไปทีแมนจะแนะนำเทคนิคในการตั้งค่าการจัดเก็บและลบข้อมูลใน Line PC ครับพอดีผมได้เห็นคอมเมนต์ของคุณเอดิสันลีนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับเขาคอมเมนต์มาว่าการติดตั้งน่ะโอเคแล้วแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องการจัดเก็บข้อมูลนะครับพื้นที่ไดซีเนี่ยมันมีเหลือน้อยนะครับทำให้ข้อมูลเต็มเร็วนะฮะผมก็เลยจะมาแนะนำคลิปนี้ครับว่าวิธีการย้ายที่จัดเก็บข้อมูลบางส่วนนะครับหรือวิธีการลบข้อมูลลบแชทออกไปเนี่ยให้รวดเร็วเนี่ยทำยังไงกันนะครับแต่ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับเทคนิคนี้นะครับฝากกดติดตาม Subscribe ช่องของเราด้วยครับ Catch5 ทีกดข้างล่างนะครับเริ่มต้นครับให้คุณกดไปที่ Line นะครับแล้วกดมาที่จุด 3 จุดข้างล่างการตั้งค่าครับแล้วก็กดไปที่การตั้งค่าง่ายๆครับแล้วก็เจอหน้านี้ใช่ไหมครับเจอหน้านี้เราหัวข้อสำคัญที่เราต้องตั้งค่าคือหัวข้อแชทเพราะข้อมูลที่สำคัญโดยส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่แชทก็คือเราคุยอยู่แล้วพอ Line มันกลุ่มแชทใช่ไหมครับแล้วก็เก็บข้อมูลให้เลือกนะครับมาที่หัวข้อโฟลเดอร์สำหรับไฟล์ที่ดาวน์โหลดไฟล์โหลดรูปอะไรพวกนี้มันจะมาที่นี่นะครับให้เลือกนะครับเปลี่ยนนะครับแล้วก็เลือกไปได้ที่เราต้องการเก็บเลยฮะอย่างนี้ฮะก็กดเป็น Line เลยพิมพ์เป็น Line เลยย้ายจากไดซีมาเป็นไดนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเป็นไดดีแล้วเปลี่ยนง่ายๆเลยเปลี่ยนไดนะครับอีกอันนึงที่เรามาพูดก็คือการลบข้อมูลอันนี้นะครับข้อมูล cache ก็คือเป็นข้อมูลต่างๆไม่ใช่ข้อมูลรูปภาพวิดีโอข้อความเสียงเนี่ยจะไม่ถูกลบแต่สามารถลบไปได้ในบางอย่างหรือประวัติการแชทเลยนะครับลบแบบถาวรเลยอันนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณใช้งานแล้วรู้สึกว่าคุณใช้ประมาณหลายเดือนแล้วหรืออาจจะเป็น 6-7 เดือนแล้วจำเป็นต้องการลบก็กดตรงนี้ครับลบ cache ให้มันออกไปนะครับบางอย่างขยะบางอย่างที่มันไม่จำเป็นนะครับเราก็ลบไปบางค่าบางลิงก์นะแล้วก็ในส่วนของข้อมูลแชทนะครับอันนี้ก็ลบได้ครับตรงนี้แหละครับจะช่วยให้คุณประหยัดพื้นที่ข้อมูลของคุณให้ไม่เต็มทำให้การใช้งานนั้นง่ายขึ้นครับเชื่อว่าคลิปนี้นะครับใครดูแล้วจะต้องทำเป็นแน่นอนในการทั้งย้ายข้อมูลก็ได้ลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกนะครับเพื่อประหยัดพื้นที่ให้คอมพิวเตอร์ของคุณนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามช่อง Catch5 ทีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ทีครับ